สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่งผักสวนครัวเรานะคะ <laughs> บ้านคนที่ปลูกผักนั่นแหละค่ะ ปลูกพริกค่ะ ปลูกพริกนะคะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะทุกคน มีผักหลายอย่างนะคะ ใบโหระพาเนาะค่ะ กระเจียวค่ะทุกคน <laughs> ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนะคะ อันนี้ผักอีตู่ ใบแมงลักเฮานั่นแหละค่ะ นะ ดอกกระเจียวเนาะค่ะ อันนี้เป็นดอกแล้วเด้อค่ะทุกคน นะ มีดอกกระเจียว เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งในบรรยากาศสวนเนาะค่ะ สวนหลังบ้านเด้อค่ะนี่ สวนหลังบ้านจริงๆ นะคะเนี่ย <laughs> หลังบ้านเนาะค่ะ แล้วก็มีข่าเนาะค่ะ สวนข่านะคะทุกคน ข่าใหญ่ เพิ่นกำลังปลูกเนาะค่ะ นี่แหละคนขยันเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เบิด สองผัวเมียเด้อค่ะ <laughs> สองผัวเมียเนี่ย ตรงนี้กับเบิ่งเนี่ย อันปลูกถั่ว แต่ก่อนปลูกถั่วเนาะค่ะ เบี้ยถั่วมันขึ้น อันนี้ปลูกไอ้นี่มันบ่ค่ะ ปลูกข่า ก็เลยได้เดินข่าทั้งถั่วนำกันเนาะค่ะ เป็นข่าใหญ่นะคะทุกคน กำลังสิปลงหน่อ กำลังสิตอดหน่อเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสิพรวนดิน เอาปุ๋ยใส่นะ นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆ เฮานะคะ ชีวิตบ้านๆ เราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะทุกคน มีความสุขมากเลยที่ได้อยู่กับสวน แต่นานๆ ก็สิมาเล่นบ้านเพิ่น โดนๆ จะมาเทื่อหนึ่งดอกค่ะทุกคนนะคะ เราก็จะไม่ได้มาบ่อยหลังบ้าน เพราะว่าเฮาสิบ่มาหลายเนาะค่ะ บ่มาดูวันดอกนะคะ ใบแมงลัก ผักอะไรเอ่ยทุกคน บ้านทุกคนเอิ้นผักหยัง ผักแพว ผักแพวใช่ไหมคะ ผักแพวให้กินกับซุปหน่อไม้เนาะค่ะ เอากินกับซุปหน่อไม้ กับอิหยังกะแซ่บได้คือกัน แล้วแต่คนเฮามัก ผู้ที่เฮามักเนาะค่ะ บรรยากาศสดชื่นดีค่ะ อยู่หลังบ้านเพิ่นก็กว้างขวางแหน่ประมาณหนึ่งเนาะค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มาแวะทักทายแวะเป็นกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ